ครับผมนายกาจากเพจ Seven Knights Thai Guide นะฮะ วันนี้มารวมอัปเดตต่างๆฮะ อ่า พวกกิจกรรมทั้งหลายแหล่ในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ หลังจากอัป patch วันที่ สิบ ธันวาคมนะฮะ อ่า ว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้าง น่าจะเป็น event อาทิตย์นี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ส่วนมากจะเป็นกิจกรรมเติมเงินนะฮะ อ่า อย่างแรกเลยฮะ นี่ทางขวาขวาบน เป็นกิจกรรมเติมเงินสะสมนะฮะ วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม อ่า ก็ไล่ไปครับ ตั้งแต่ สาม สามพัน สามพันสามร้อย วอนนะฮะ นี่ได้ อ่า ขนมซงยอนมั้งฮะ อ่า หนึ่ง หนึ่งตัวฮะ เติมสะสมถึง สามแสน วอน จะได้ไปทั้งหมดเนี่ยฮะ มีพีน่าสามตัว แต่ผมไม่เคยเติมนะฮะ ไม่รู้ว่ามันได้ตามสเต็ปขั้นบันไดนี่คือแบบทบทบทบไปเรื่อยๆหรือเปล่า ต้องถามคนเติมทีนึงนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจ อ่า อันอย่างที่สองครับ กล่องของขวัญทางด้านซ้ายล่างฮะ เป็นคล้ายๆ package สำหรับผู้เล่นใหม่อะไรอย่างงี้ฮะ เพิ่ง เพิ่งเอามาขายในสัปดาห์นี้ น่าจะจำกัดช่วงเวลานะฮะ อ่า อย่างแรกเลยฮะ นี่ อันนี้เป็นกล่องซื้อ formation level สี่สิบ ครับ คือทุกคนก็ต้องอัพ for กันอยู่แล้วใช่ไหม formation เนี้ย ก็อันนี้จ่ายเงินสดเลยฮะ สามหมื่นสามพัน วอนก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะฮะ ได้ for ถึง เลเวล สี่สิบ เลย หลังจาก สี่สิบ ก็ไปอัพเอง แต่ว่า สี่สิบ เนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคแล้วฮะ สำหรับคนที่เล่นใหม่นะฮะ อยากจะลงทุนกับเกมนี้ ก็ลองดูฮะ ส่วนอันที่มันสีแดงเนี่ยฮะ อันที่ สอง สาม สี่ เนี่ย คือผมเนี่ย อัพเกิน สี่สิบ ไปแล้วนะฮะ อ่า ก็เลยใช้ไม่ได้ แล้วก็เขาบอกว่า หนึ่ง ไอ ดี เนี่ย น่าจะได้ หนึ่ง ครั้ง เลือกได้แค่ หนึ่ง อย่างนะฮะ ต่อ หนึ่ง เดือนหรือว่า หรือรอบถัดไป อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าข้อมูลมันยังไม่มาลึกขนาดนั้นนะฮะ ส่วน อันนี้ฮะ เป็นหินธาตุ หินธาตุสี่ดาว เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ เขาน่าจะให้สามตัวนะฮะ ต่อหนึ่งกล่อง ก็ประมาณราคาประมาณ สามร้อย บาท อ่า ซื้อได้สองครั้ง ต่อหนึ่งเดือนมั้ง นะ หินไฟก็เหมือนกันครับ ถ้าใครลอง ใครเคยซื้อแล้ว หรือว่าลองซื้อแล้ว ข้อความมาบอกกันหน่อยนะฮะ จะได้อัปเดตข้อมูลที่ได้รับเนี่ย ส่งต่อๆกันไป จะได้รู้กันทั่วหน้านะฮะ สำหรับรายละเอียด อ่า อันนี้ รูปวาร์ปนี่ เป็น เป็น package สำหรับ อ่า ตัวละครบวกห้า สามตัวเนี้ย ไว้สำหรับลงดันธาตุครับ จะได้ลงกันง่ายๆ อันนี้ก็ไม่แน่ใจอีกแล้วครับ ว่ามันซื้อแล้วได้ตัวเดียวหรือว่ามันได้สามตัว รถผ่านนะฮะเมื่อกี้ไม่ต้องตกใจ อ่า แต่ผมว่าเสียสามร้อยเนี่ย มันน่าจะให้สามตัวนี้แหละครับ บวกห้า เกาหลีไม่น่าจะงกขนาดนั้น นะ ซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ อ่า อันนี้คือฮีโร่สำหรับใช้ฟาร์มครับ นี่เขาเลือกมาให้สามตัวนี้ฮะ สามตัวนี้น่าทางจะฟาร์มไวอยู่นะฮะ ผมดูแล้วก็มีตัวเซร่า skill หมู่ แล้วก็มีโบนัสสองพันก็แรงอยู่ครับ แล้วก็มีตัวนี้ก็ลดเกราะให้ด้วย แล้วก็มีลีน่า buff เพิ่ม damage ให้ แล้วก็ฝั่งนู้นโดนแรงขึ้นอีก ก็ใช้สามตัวนี้ลากเหล็กสองตัวก็น่าจะฟาร์มไหวแล้วฮะ นะ อ่า แล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกนะ ตอนนี้มังกรมันเหลือเลเวลหนึ่งแล้วฮะ ที่เพิ่ง reset ให้ช่วงนี้ แต่ผมมีแต่มังกรเอาไว้นะ แล้วก็ ส่วนอื่นๆ ไม่ไม่มีอะไร อ้อ ยังมีอีกครับ มีกล่องเม
말해봐요.
อ่า อันนี้ นี่ กล่องสีดำนี่ แล้วก็กล่องสีแดงนี่ ซื้อทับกันไม่ได้นะฮะ กล่อง กล่องเมครับผม วันนี้ผมเติมไปแล้วฮะ นี่ กล่องเม มันจะได้ ได้ buff buff เพิ่มของ drop นะฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นกล่องสีดำเมื่อกี้ อ่า แล้วก็ได้ ruby ทั้งหมดเนี่ยประมาณพันกว่าครับ แล้วก็โทปัสร้อยยี่สิบหรือหนึ่งร้อยครับ หนึ่งร้อย ร้อย ร้อยยี่สิบหรือเปล่า ดูก่อน อ่า ร้อยยี่สิบครับ กล่องนี้นะ ส่วนอีกกล่องนึง ดูก่อน
나처럼 예쁜 물건이 많이 있답니다.
ผมก็ไม่ค่อยแน่นช่วงพวกโปรโมชั่นเติมตังค์เท่าไหร่นะฮะ
예쁜
บางทีก็ขออภัยด้วย อ่า อันนี้มันจะบอกอะไร ซื้อไปแล้วครับ มันกดดูรายละเอียดไม่ได้นะ ก็คนไหนที่สนใจเติมเงิน แต่ว่าไม่รู้จะเติมซื้ออะไร หรือว่าเติมมากก็ไม่ได้แบบตังค์น้อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำนี่แหละครับ กล่องสีน้ำตาลกับกล่องสีชมพูเนี่ย ในช่วงนี้มันจะมีขายมาเป็นช่วงๆนะ มันไม่ได้ขายตลอดนะครับ อ่า ส่วนกล่องสีม่วงเนี่ย ที่มันบอกว่าเพิ่มโทปัสห้าเนี่ย อย่าไปซื้อนะครับ มันเพิ่มหินธาตุสามดาวห่วยๆ มันเป็นกล่องที่แบบว่า นานแล้วอ่ะ เออ มันไม่ดีหรอก เปลืองตังค์เปล่าๆ นะฮะ อ่า กิจกรรมก็สรุปให้เท่านี้ครับ สำหรับคนที่เล่นใหม่ เล่นเก่า แล้วก็อยากเติมเงินนะฮะ ช่วงนี้ก็นั่นแหละ เอาเลยฮะ อ่า ยังไงรถผ่านอีกแล้วครับ อ่า ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากฮะ ที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ